อาจารย์ก็ได้นิมิตดีฝันนี้มันเหมือนกับว่าบ่งบอกว่า ถ้าเกิดว่าฝันนิมิตหมายอย่างนี้จะเป็นนิมิตหมายอันดีงาม
ครับ
ก็จะมีการได้โชคแล้วก็มีลูก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่บ้านอาจารย์แซมนะจะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามความฝันของอาจารย์แซมมาได้ค่ะว่าอาจารย์แซมฝันดีนะคะ 16 ตุลาคม 2567 นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่าอาจารย์แซมฝันเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขตัวไหนนะคะมาฝาก FC ทางบ้านค่ะไปติดตามรับชมกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้ก็
ช่อง Kap tan dam sing
ครับ
ค่ะ
พา FC มาตามความฝันนะครับได้ข่าวว่าอาจารย์แซมฝันแล้วเนาะ นะครับ
ก็ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของความฝันเนาะให้ FC ได้ฟังกัน ทุกช่องเนาะที่ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ที่กำลังติดตามตัวเลขของอาจารย์ทั่วทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยแล้วก็ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะที่กำลังติดตาม
ครับ
ในเรื่องของความฝันนี้ก็อาจารย์ก็ได้นิมิตดี อาจารย์ก็ได้นิมิตดีก็นิมิตมีความฝันว่า อาจารย์เนี้ย ได้ขึ้นภูเขา
อืม
สูงมากภูเขานี่เป็นภูเหมือนกับภูสูงมาก
ค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นภูเขาเดินขึ้นภูเขาเดินเดินขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่รู้จักเหนื่อย
ครับ
ก็มันภูเขามันก็ชันเนาะ พออาจารย์ขึ้นไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปเจอช้าง ไปเห็นช้าง9ตัว
ฝันเห็นช้าง
อืม
ไปเจอช้าง9ตัวช้างก็วิ่งเข้ามาหาอาจารย์อาจารย์ก็คือว่าทำไมมันถึงกลัวกลัวว่าช้างจะมาทำร้ายเรา
ครับ
กลัวว่าช้างจะมาทำร้ายเราทีนี้ก็ ปรากฏว่าช้างนั้นวิ่งมาแล้วก็เอางวงมายื่นหาให้เรา
อื
อาจารย์ก็เอามือของอาจารย์นี่โอบกอดงวงช้างไว้
ม ครับ
ก็เลยกอดก็เกิดความปิติในความฝันว่าทำไมงวงช้างมันถึงรู้สึก อบอุ่น
ครับ
รู้สึกว่าเขาเป็นมิตรกับเราเขาไม่ได้จะทำร้ายเราแค่เขาเดินวิ่งมาหาเราด้วยความเคารพเราแล้วพวกช้างตัวอื่นก็เกิดความเคารพเราก็ไม่มาทำร้ายเรา
อืม
ในความฝันอาจารย์ก็ว่าฝันนี้มันเหมือนกับว่าบ่งบอกว่า ถ้าเกิดว่าฝันนิมิตหมายอย่างนี้จะเป็นนิมิตหมายอันดีงาม
ครับ
ก็จะมีการได้โชคแล้วก็มีลูกศิษย์หลายคนที่เอาตัวเลขของอาจารย์ไปเสี่ยง ตัวเลขของอาจารย์ไปเสี่ยงก็ในเรื่องของความฝันก็ฝันว่าได้เนื้อ ได้ฝันว่าได้ไปจับปลา
ครับ
ฝันว่าหวยออกเลยก็มี
ครับ
อืม
หวยของอาจารย์ที่ปล่อยไปในวันที่5ก็ฝันเลยบางคนฝันทั้ง3ตัวบางคนฝัน2ตัวว่าหวยออกตัวนี้
อืม
บางคนก็ฝันออกล่างแต่มันก็ไม่แน่อาจารย์ถ้าบอกว่าตัวเลขเนี่ยที่อาจารย์ให้มันก็ไม่แน่ไม่นอน
ครับ
บางทีมันก็อาจจะไปอยู่ล่าง
อืม
บางทีก็อาจจะไปอยู่บน
ค่ะ
ครับ
เล่นไปสลับกับเอาแล้วแต่ ความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งเหล่านี้ว่าตัวเลขนี้มันจะไปอยู่บนจะไปอยู่ล่าง
ครับ
เพราะว่าก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขให้ลูกศิษย์เสมอ อาจารย์ก็แค่มองเห็นว่ามีความเห็นว่ามันเป็นตัวเลขนี้นะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะบอกลูกศิษย์ได้ว่ามันจะออกบนหรือออกล่างจะไปกลับหรือแบบไหนก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะบอกลูกศิษย์ได้ สิ่งที่ลูกศิษย์ได้นำไปซื้อก็คือไปซื้อกลับเอา
ครับ
ซื้อเอาลอตเตอรี่เนาะมันก็มีทั้งบนทั้งล่างอยู่แล้ว
ครับ
ในนั้น ก็ไปเสี่ยงในเรื่องของลอตเตอรี่ดู อาจารย์ถึงประกาศ คำเตือน ฝากเตือนFC หรือว่าลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนว่าให้ระวังเรื่องของเพจปลอม
ครับ
เพจปลอมเนี่ยจะอยู่ใน Facebook
อืมค่ะ
เพจปลอมเนี่ยจะอยู่ใน Facebook ซึ่งหลอกลวงให้คนเข้ากลุ่มไปเล่นการพนันออนไลน์
ครับ
อืม
อาจารย์ย้ำว่าถ้าเกิดคุณเห็นแบบนี้ว่ามีการชักชวนเข้ากลุ่มเพื่อที่จะไปเล่นการพนันออนไลน์กลุ่มหวยลาวหรือหวยฮานอยที่เอารูปอาจารย์มาติดก็แล้วแต่นั่นคือเพจปลอม
ค่ะ
ครับ
อาจารย์จะย้ำบอกเสมอว่าไม่ใช่ตัวตนของอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์จะเป็นเพียงคนให้แนวทางอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่มีหวยลาวย้ำว่าไม่มีหวยลาวหวยฮานอยย้ำว่าไม่มีถ้าเจอที่ไหนนั่นคือเป็นเพจปลอม
ครับ
ห้ามหลงเชื่อเด็ดขาด
ค่ะ
ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติถ้าติดตามก็ให้ติดตามในช่อง YouTube ติดตามอย่างใจเย็นเพราะยังไงเดี๋ยว YouTube จะต้องมาอัปเดตคลิปให้อย่างแน่นอน
ครับ
ใช่
แล้วก็วันที่ 14วันที่14เนาะ
14
วันจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ
วันที่14ตรงกับวันอะไร
วันจันทร์หรือเปล่า
ค่ะ
วันที่14ตรงกับวันอะไร
วันจันทร์
ใช่
จริงเหรอ
ครับเดี๋ยวดูก่อน
ค่ะ
สี่
11ศุกร์
14น่าจะวันจันทร์นะ
ค่ะ
14ตรงกับวันอะไร ตรงกับวันที่14
ค่ะ
อาทิตย์หรือเปล่า
ดูหน่อย รอสักครู่
รอสักครู่เนาะ
ครับ
ก็วันที่14ที่จะถึงนี้จะเป็นการปล่อยแนวทางโค้งสุดท้ายสำหรับอาจารย์ แล้วก็ให้ทุกคนรอติดตามเม็ดเดียว3ตัวแล้วก็2ตัว
ครับ
ในวันที่14ขอให้ทุกคนได้ติดตามรอในการเสี่ยงโชคเราต้องเล่นอย่างมีสตินะ ถ้าเราไม่เล่นไม่มีสตินี่จบเลย
ครับ
อาจารย์ถึงบอกว่าในการเสี่ยงโชคเราต้องพิจารณาดูให้ดีๆว่า
อะไร
จันทร์
วันจันทร์
เล่นให้มีสติเนาะ
ค่ะ
วันที่14ตรงกับวันจันทร์จะเป็นการปล่อยตัวเลขสรุปโค้งสุดท้ายให้กับลูกศิษย์ทั่วประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ก่อนวันหวยออก1วัน อาจารย์ปล่อยไปแล้วก็ยังมั่นใจเม็ดเดียวคำเดิมคือ47ตอนนี้มีคนหาซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วหรือยัง
อืม
7447ให้ลูกศิษย์ของอาจารย์นั้นไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูเนาะ
ครับ
แล้วก็3ตัวตอนนั้นก็จะมี
ค่ะ
647 ที่อาจารย์ปล่อยให้
ครับ
ก็ลูกศิษย์หลายคนก็นอนฝันดีก็ให้ทุกคนนั้นไปเสี่ยงดูลอตเตอรี่ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
เผื่อเป็นแนวทางเผื่อเป็น เขาเรียกว่าเสี่ยงดูถ้านอนฝันดีแล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วก็เลข3ตัวเราก็จะมาเจอกันวันที่
ครับ 14
14 ตรงกับวันจันทร์เนาะ
สี่ ค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นฝันดีนะฝันเห็นช้างฝันอะไรเนาะ
ก็ เป็นฝันดีฝันเห็นช้าง
ครับ เป็นสัตว์ใหญ่สัตว์มงคล
เป็นสัตว์ใหญ่ได้กอดช้างอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นสัตว์มงคลถือว่า
ค่ะ
เป็นความฝันที่ดี
ครับ
ถ้าอาจารย์ฝันเห็นช้างทีใด
อืม
ดวงจะขึ้นสูงสุดมาก
อื
อืม
ม
ดวงนี้ก็เหมือนว่า สิ่งที่เราได้ทำมา บุญที่เราสะสมมาอะไรก็มันจะเริ่มมาปรากฏ
ค่ะ
ครับ
ให้เราเห็นให้เราเจอ ทุกอย่างก็ อะไรที่คิดไว้ก็จะสมหวังดังปรารถนา
ครับ
อะไรที่เรา คิดไว้ก็จะได้ดีสมปรารถนาที่เราตั้งใจไว้ทุกอย่างเลย
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ลูกศิษย์นั้นเล่นอย่างมีสติ มีสติ อย่าไปโลภมาก อย่าไปอยากได้มาก เล่นก็แล้วแต่ให้มีสติทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีสติ
ครับ
เนาะ แล้วก็
อ่ะ
สุดท้ายเนาะ
ครับ
สุดท้ายอาจารย์ก็ฝากประชาสัมพันธ์กับลูกศิษย์ที่จะบูชากำไลหนุนดวง
ค่ะ
เรื่องของกำไล มงคล เป็นกำไลหนุนดวง เป็นกำไลที่อาจารย์ได้จัด ให้ลูกศิษย์ลูกหา ก็จะเป็นกำไลปีเสียเนาะกำไลมหามงคลของอาจารย์เรียกทรัพย์ปลุกเสกพิธีเสาห้า
อืม
ครับ
ปลุกเสก9วัน9คืน ก็เพิ่งเอาออกมาให้ลูกศิษย์ได้บูชา
อืม
สำหรับลูกศิษย์คนไหนที่อยากได้ในเรื่องของกำไลมหามงคลกำไลเรียกทรัพย์เรียกเงิน เป็นกำไลที่อาจารย์ปลุกเสกรุ่นเสาห้าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยตอนนี้เหลือไม่มากประมาณ 50-60 เส้น
ครับ
อืม
อาจารย์จะให้ลูกศิษย์ add ไลน์มา
ครับ
add ไลน์มา add ไลน์มาเบอร์โทรศัพท์ ID ไลน์ของอาจารย์ต้องเน้นว่าให้กดตรง ID เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากดตรงเบอร์โทรเบอร์โทรมือถือก็จะไม่ขึ้น
เบอร์โทร
ครับต้องใส่ที่
อืม
ID เนาะ
ต้องใส่ที่ ID Line แล้วก็กดคำว่า 062 579 7475 ก็จะมีรูปอาจารย์ขึ้นมา
ครับ
ต้องกดคำว่า ID Line นะ
ครับ
ช่อง ID ถ้าช่องเบอร์มือถือจะไม่ขึ้น
ค่ะ
ให้ถ้าใครจะบูชาเส้นนี้จะอยู่ที่ราคา 259 บาทต่อเส้น
ครับ
แต่ถ้าใครบูชาไป
อืม
2 เส้นก็จะเหลืออยู่ที่เส้นละ 200 ถ้า
ครับ
2 เส้นขึ้นไปก็จะเหลือเส้นละ 200 200ทีนี้ก็ถ้าใครจะบูชาให้ทักไลน์มา
ครับผม
ID ไลน์ตัวนี้
ครับ
ต้องทักมาเท่านั้น เนาะแล้วก็ใครที่ทักมาแล้วยังไม่มีแอดมินตอบ ก็เดี๋ยวจะมีแอดมิน ทักไปทักกลับไปหา
ครับผม
ก็เป็นกำไรมหามงคลกำไรของอาจารย์ก็ลูกศิษย์คนไหนที่อยากได้ก็ให้ทักเข้ามา บางคนก็บูชาไปทีละ5เส้น
อืม
ทีละ6เส้นก็มีบูชาไปแจก
ครับ
ก็หมดแล้วก็คือหมดเลยเนาะจะไม่เหลือแล้ว
ครับ
ก็สุดท้ายก็ให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนเนาะทั่วประเทศไทย
ครับ
ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนแล้วก็วันที่14เราจะมาเจอกันใหม่ที่นี่
ค่ะ
ที่บ้านของอาจารย์เนาะใครที่เดินทางมาได้ก็เดินทางมาได้วันที่14เราจะมีนัดปล่อยโค้งสุดท้ายวันที่14ที่บ้านของอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
เผื่อลูกศิษย์วันนั้นใครอยากเดินทางมาก็ให้เดินทางมาวันที่14ขอให้ทุกคนร่ำรวยสมหวังดังปรารถนาในวันนั้นด้วยเถิดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุนะคะ
ใครรับชมคลิปนี้ก็ให้คอมเมนต์รอเนาะ
อืม
คอมเมนต์รอ
รอวันที่ 14เดี๋ยวแอดมินจะ
ค่ะ
ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปใครที่
มาตามให้
ค่ะ
ครับ
เห็นคลิปนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
ครับ
กด Subscribe เนาะ
ครับ
แล้วก็กดติดตามแล้วก็พิมพ์คำว่ารอขอจะได้โชคดีทุกๆคนเนาะเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดชะตาเมื่อเห็นอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ให้ทุกคนรอ
ครับ
เดี๋ยวก็สิ่งที่ดีก็จะตามมา
ค่ะสาธุ
อ่ะขอบคุณอาจารย์แซมมากๆครับนี่ฮะเป็นตัวเลขของ
นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวเลขนะคะที่อาจารย์แซมนะคะ ปล่อยนะรอบก่อนเนาะเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายนะคะใช่อันนี้จะเป็นชุดที่ปล่อยวันที่5นะคะเม็ดเดียวก็คือ47นะคะ
วันที่5 วันนี้
แล้วก็647นะคะด้านล่างจะเป็นเลขหางประทัดนะ352แล้วก็74นะคะซึ่งหางประทัดเนาะวันนั้นก็ตรงกับเลขเม็ดเดียวอาจารย์แซมนะคะ คอมเมนต์รอนะคะวันที่14นะคะพร้อมกันเนาะทั่วประเทศนะคะเม็ดเดียวอาจารย์แซมนะคะกดติดตามและเม้นรอกันไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพา FC มาตามต่อนะคะทุกท่าน